สวัสดีนะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมารีวิวไดโนเสาร์ที่ผมซื้อมา คุณก็น่าจะเห็นคลิปได้แหละ คลิปไอเนี้ย <laughs> หน้ากากไม่ได้ช่วยเชียร์อะไรเลย ก็มีคนผู้ติดตามผมนี่แหละ เป็นเพื่อนกันนี่แหละ เพื่อนในชีวิตจริงนี่แหละ มันขอมาว่าให้รีวิวให้หน่อย วันนี้ผมก็จะมีรีวิว แล้วมันก็บอกว่าจะรอดูเลย อย่างแรกก็คืออ้าปากได้กว้างมาก ที่จริงผมก็มีตัวเล็กนะ ตัวเล็กขี้เกียจออกมา จริงๆก็สวยนะ เอาไว้ตั้งโชว์ประดับอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้ใส่ตู้โชว์อย่างเงี้ย ลายก็สวย มันเพื่อนผมมันขอมาว่ารีวิวให้หน่อย กล้องไม่โฟกัสมา นี่ คลิปนี้ไม่มีอะไรละ บอกถึงเพื่อนผมว่า รีวิวแค่คลิปนี้คลิปเดียว พอจบ บ๊ายบาย